พี่พี่พี่เคยสงสัยไหมว่าเขาตีฝ้าใต้บันไดทำไม
พี่เดาว่าน่าจะเป็นกันมองใต้กระโปรง
เฮ้ยทำไมพี่รู้อ่ะ
พี่ทำบ่อย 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 ครับ สวัสดีครับ ผมนัตตี้รีวิวครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เจียนนท์แคมป์นะครับ เอ่อ ก็วันนี้ว่างไม่รู้จะทำอะไรฮะ ก็เลยอยากเข้าป่าครับ ก็เลยว่าจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศข้างในดูครับ แต่วันนี้เรามีสาวสวยมาด้วยคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่า อะไรวะ อะไรวะ น้อง <laughs> น้อง น้องแอครับผม
น้องเป็นคนเจ้าชู้
แต่ครับตอนนี้เราอยู่กับน้องแอครับผม น้องแอแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะชื่อน้องแอร์ค่ะ
อ่า น้องแอเคยมาค่ายไหมครับ
เคยมาค่ะแต่นานแล้ว
อ๋อ
งั้นก็แอร์ก็
งั้นก็พอดีเลยครับผม <laughs> ไปรำลึกความหลังกันหน่อย
<laughs> ก็จำได้
ไปรำลึกความหลังกันหน่อยดีกว่า
ได้
แต่ก่อน แต่ก่อนนี่นอนตรงไหนนะ
แต่ก่อนนอนอาคารนู้นทางนู้น
อ๋อ แล้วตรงนี้ ตรงนี้เคยมาไหม เคยมาเคยมาเล่นไหมไม่เหรอ
อืม ไม่ไม่ไม่เป็นคนที่อยู่กับร่องกับรอยเขาอยู่ไหนคืออยู่ที่นั่น
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย ตรงนี้เพิ่งสร้างใหม่วะเติม
เข้าไปดู ภาพบ้างก็ได้
เย้
เออ
ตรงนี้ใช่ไหมที่ว่าตอนมาที่มึงมาตอนทำ
เฮ้ย
รับน้องอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคแม่งได้ว่ะขึ้นไปดูดีกว่า
ที่นี่เลย ที่พัก
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ว่าบรรยากาศที่พักข้างในจะเป็นยังไง
ทำไมเสียงเสียงดูน่ากลัวมากเป็นบ้านสองชั้นค่ะที่นี่เป็นบ้านสองชั้นก็อันนี้เป็นที่พักอีกอีกโซนหนึ่งเนาะก็จะเป็นโซนแบบ
ใช่ใช่ใช่ ก็จะมีโซนนู้นหนึ่ง แต่โซนนี้โซนนี้เขาเปิดใช้อยู่ไหม
ฝั่งนู้น
ใช้ยามใช่
เปิดใช้
โอ
โอเค มาดูข้างในกันข้างนอก
้ เหมาะกับการแบบเป็น location ถ่ายหนังมาก
ใช่
หนังอะไร
หนังผี
<laughs> ฮัลโหลไปอยู่ไหน
ไฟไม่ติดว่ะ
ไฟยังไม่เดินเพราะไม่มีคนอยู่
ไฟยังไม่เดิน อ๋อ
<laughs>
งั้นขึ้นไปดูข้างบนกันครับ
ข้างหลังก็เป็นป่าเนาะ
ใช่
เออได้มี
มีเอ้ยมี มีน้ำผ่านนะมีมี
มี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 
มี เย็นอะไปงั้นเราไปดูในห้องกันดีกว่าครับ อะไร เขาให้เข้าเหรอ
ได้เข้าไปดู
ได้อยู่บ่อ่า ไปขึ้นไป
อุ้ยข้างบนถึงข้างบน
เฮ้ย เอ๊ะอย่างได้ว่ะเติม
ค่ะก็เน้นธรรมชาติไง
อ๋อ แบบนี้แบบกระท่อมจ๋าเลยนะเนี่ย
เหมือน
ถึงแล้ว อยู่ได้ไหมอยู่ได้ไหม
อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้โอเคเลยแถบนี้นะคะก็คือที่พักนะคะก็จะแบบไม่ได้สะดวกสบายมากเนาะเหมาะสำหรับอาสายลุยที่ชอบตั้งแคมป์นะคะก็จะเป็นห้องโล่งๆแล้วก็มีเอ่อเป็นตู้เสื้อผ้าให้เนาะตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นแบบตู้ไม้แบบธรรมชาติเลยนะคะไม่ได้แบบ หรูอะไรมากแต่ก็พออยู่นะคะอยู่ได้สบายเลยโอเคเลยนะคะ
ค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะช่วยตัวเอง นิดหน่อย
<laughs> ใช่
นี่นะครับห้องน้ำก็ เป็นห้องอาบน้ำน่าจะเป็นอาบน้ำรวมเนาะลองเข้ามาดูฮะ เฮ้ย เหมือน feel แบบ feel แบบอาบน้ำแบบเป็นหมู่คณะอะ เออแม่ง ได้ได้ได้หน้ามาหน้ามา เหมือนที่อาบน้ำทหารอ่ะ ตอนตอนน้องแอ้มาได้อาบงี้ไหมอาบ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 ไง
ไม่ ไม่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 ได้อาบไม่ได้อาบแบบนี้
เอามาทำไหม
หนูหมายหนูหมายว่าแบบไม่ได้อาบเลยนะ
อ๋ออ๋อ อ๋อตอนน้องแอ้มา
เออไม่ได้อาบ
ไม่ได้อาบน้ำ
เออ
ไม่ได้อาบงี้แล้วจริงไหมมากี่วันเนี่ย
เออ สองมาคืนเดียวมาคืนเดียวอาบอยู่
อ๋อแล้วที่อาบน้ำผู้หญิงเป็นไง
เป็นห้องเดี่ยวค่ะไม่ใช่ห้องรวมบ้าเขาผู้หญิงก็ต้องอาบเดี่ยวสิเออ
อ๋อโอเคพาไปดูได้ไหม
อาจจะไม่ได้แล้ว <laughs> จำได้แล้วว่าอาบที่ไหน
<laughs> งั้นดูตัวนี้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว คนที่ชอบป่าป่าดูข้างหลังดูข้างหลังดูข้างหลังห้องน้ำ อย่างป่าเป็นที่ตากเกงใน
เฮ้ยอันนี้เขาไปตักหนูนะไม่ใช่เหรอนะไม่ใช่เหรอนะไม่ใช่เหรอ
ตาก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 เกงในตากผ้าไง
โอเคตากอย่างอื่นก็ได้
ตากตากผ้าไงตากผ้าขนหนูตากเกงในไง
เออ
อืมต้องตากเดี๋ยวหาย จะมีการลักกางเกงในทุกปีนะหายทุกปี
เอ้าทำไมพี่รู้อ่ะของพี่เคยหายเหรอ
ใช่
พี่หายแล้ว
พี่หายบ่อย
พี่พี่พี่เคยสงสัยไหมว่าเขาตีฝ้าใต้บันไดทำไม
พี่เดาว่าน่าจะเป็นกัน มองใต้กระโปรง
เฮ้ยทำไมพี่รู้อ่ะ
พี่ทำบ่อยพี่ทำบ่อยพี่ทำบ่อย
เนี่ยแอลว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นที่อาบน้ำ
ทำไมอ่ะ
เห็นโอ่งไหม
ใช่เห็น
จะทำให้ดู อันนี้ <laughs> อันนี้อันนี้โอ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่กลัว
ระวังตุ๊กแกนะ
เฮ้ยมีน้ำอยู่โอเค <laughs> นึกว่าแต่มีใครแกล้งแล้วเอาอะไรมาใส่
แล้วที่อาบอาบไง <laughs>
<laughs> วิธีวิธี
เฮ้ยเขียดตะปาด
เมื่อกี้ตกใจจริง
กูกูกูเขียดตะปาด
เมื่อกี้ตกใจ หนึ่งอย่าง
ตรงนี้ก็
อ้าวมันเหมือนมันเหมือนกันมัน
ก็ ก็เหมือนเหมือนกันนะ แต่บรรยากาศข้างหลังคิดว่าน่าจะดีกว่า เพราะคิดเพราะข้างหลังมันเป็นน้ำชีเนาะนั่นไง ได้ยินเสียงเรือด้วย
รถเปล่า
ไม่รู้ <laughs> น้อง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 แอร์ชอบมาเที่ยวแบบนี้ไหม
ชอบค่ะชอบชอบที่ที่คนไม่วุ่นวายแล้วก็เป็นส่วนตัว
ใช่ อ๋อ อ๋อ
อันนี้อันนี้คือห้วย
เออ แล้วปกติถ้าจะเลือกไปเที่ยวเนี่ยคือถ้าทะเลกับ ป่าเงี้ยคือจะเลือกเที่ยวที่ไหน
ชอบเที่ยวป่ามากกว่า ชอบแบบลุยไปเรื่อย
เอ่อคือจริงๆมันก็มีที่พักโซนอื่นนะครับ คือมันคือตรงนี้จะเป็นแค่แค่โซนข้างหลังโซนเดียวครับ ก็คือจะมีข้างหน้า อีกอีกที่หนึ่งแล้วก็ ทางฝั่งทางนู้น
แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นโซนที่พักอย่างเงี้ยจะพักไว้กับเอ่อให้คุณครูพักใช่ไหมคะ ใช่ถ้าเป็นแบบเป็นบ้านเป็นหลังๆเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นให้ครูพวกเอ่อวิทยากรที่เข้ามาจะพักเป็นบ้านแต่ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยจะนอนเป็นห้องรวม ถ้าเป็นเพราะที่นี่เขาเป็นเอ่อจัดกิจกรรมค่ายลูกเสือกันส่วนใหญ่
ครับวันนี้ก็ เดี๋ยว ครับวันนี้ก็เอาประมาณนี้ก่อนนะครับ คร่าวๆก็ถ้า สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็คลิกกันเข้าไปดูที่ search ที่จีรนนท์แคมป์
เป็น เป็นแฟนเพจ
ใช่ครับเป็นแฟนเพจครับน้องแอร์ผมมีอะไร
เออ ก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะแล้วกันนะคะช่องพี่ช่องอะไรนะคะ
นัตตี้รีวิว
อ๋อช่องพี่นัตตี้รีวิว
<laughs>
<laughs> ก็ฝากติดตามช่องพี่นัตตี้รีวิวด้วยแล้วกันนะคะ อันนี้ก็มาเป็นเอ่อแขกรับเชิญเนาะ
ครับ
เดินทะเลาะกันกับพี่ไปเรื่อยๆ <laughs> ก็สำหรับใครนะคะที่ชอบบรรยากาศดีๆนะคะ บรรยากาศเป็นส่วนตัวนะคะ เอ่อคนคนไม่มากนะคะ เป็นที่เงียบๆสงบสงบสบายๆ ถ้าใครชอบมาค่ะ ก็มาที่เอ่อจิรนนท์แคมป์ได้เลยนะคะ หรือไม่ก็เหมือนกับที่บอกเนาะว่าเอ่อ ที่ตั้งหรือที่เอ่อที่ตั้งหรือว่าตั้งอยู่ที่ไหนเนี่ยให้ไปดูที่แฟนเพจนะคะแฟนเพจจิรนนท์แคมป์แล้วกันนะคะ อ่ะพี่บิด
อ่าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ